แต่ได้อิง
สวัสดีครับผมเจอกับ ทีมงานทำตรงไหนที่ตรงนั้นครับ
เขาไปทางเลย
นี่ครับ สูบบ่อครับเนี่ย อันนี้แห้งแล้วจับไปได้แล้วผมมาทีหลังผมเพิ่งมาได้ถ่ายเนี่ยครับ เดี๋ยวดูปลาดู โอ้เดี๋ยวขึ้นมาดูปลาครับนี่จะขึ้นแล้วครับ
ดึงเรื่องหมดเลย ขึ้นไปได้
ขึ้นไม่ได้อยู่สองคนนั่นแหละ
มันพักสามนาทีเลย
เรารอดูปลาครับ
มีสามตัวที่เหลือกี่คนไหม
แกมันยกกับกู ล่างตัวเลยครับ
ขึ้นได้ไหม ไป ต้องดึงฮึบขึ้นมา
อันนี้จับไปแล้วครับเนี่ยโคนลึกครับ ได้ปลา หลายอยู่ครับ
นี่นะ ไปเขย่าหรือ ยกไปเขย่าหรือ
มาจักกระดิ่งกันเหรอ
ยกไปก็ไปโคกน้ำเขย่าเขย่า
เรามีตัวไหนเท่าหอยออม
เขาโทรตามเราไปแล้ว
นี่ปลาครับในถุงนี่ โอ้ยปลาดุกมีไหมน่ะอุ้มไปไง
ไม่รู้ปลาเหี้ยอะไรเต็มเขา
เดี๋ยวไปดูมันล่างครับ
เนี่ย
ตัวเลยวะ
บึ้งเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวกลับมาไปดูปลาก่อน
ปลาไอ้หอย เดี๋ยวเข้าไป
นี่สูบครับ ไปเดี๋ยวดูมันล่างปลา ดูมันล่างปลาให้ไม่ปล่อยปลาไป
เขาปล่อยลงน้ำแล้วก็นี่ใหม่
เอาถุงมาลูกเดียวเนี่ย
นั่นแหละ
มันก็รัวก่อน เอาเต็มขาเลยดีกว่ากู นี่ลงล่าง ปล่อยไม่ได้
ไม่ถุงขั้นอ่ะ
อ่ะหนึ่งพวงละ
น้ำไหนวะ น้ำ
ทีเลยดิ ทีตรงนี้จับทันไหมนี่ มันก็ทางกระชังใส่ไปมา
ทางนี้ทางเรื่องมา
โอ้ท่านไหนเห็นรู้ไม่ไหน
ที่ออกแกนดอกหัวปานไป
มันมีรูออกไหม เออเอาปากก้อนรถหนามเลยนะ ปากก้อนรถหนามเลยให้มันตั้งไว้
นี่ทางลงล่างตัวตรงไหนเนี่ย
หน้าพอดีให้เป็นไปล่าง
เดี๋ยวดูครับปลาอยู่ในถุง
ทำไมหน้าเริ่มออกมืดปามถุงเริ่มแฟบแล้ว
นี่เอาไปได้แล้วนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เอาไปได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ดูโอ้โห ดูครับ ประมาณกี่โล
10
10 20 โลเนาะ
20
นี่ครับจะครึ่งถุงปุ๋ย
วอร์มร่างตัวแล้วอ๋อ
เดี๋ยวผม
ยิงค่อยๆลงนะไปพักกันล่างตัว
ไปครับเดี๋ยวมาคลิปนะครับ สวัสดีครับ
ทำตรงไหนที่น้อยเนี่ย
มาครับผม นี่ครับปลา ปลานาปลาตา จน
นี่ของไอ้ออมนี่อีก
มีทุกป่านะครับเนี่ย
ใช่ครับ
นั่นแหละ
นะครับ
เราล้างครับ ล้างบ้าน ดีครับ